ครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีเจ้าต้นไม้แห่งหนึ่งที่มีชีวิตก็คือต้นไม้ขอพรต้นไม้จะให้พรที่คนเด็กดีกัน และจากนั้น คนก็ขอพรว่า ต้นไม้จ๋า วันนี้แพรช่วยคุณแม่ล้างจาน และเขาก็อยากได้ตุ๊กตาอันสีสวย และต้นไม้ก็พรให้ คนละหนึ่งข้อจะได้ของพรแม่ชอบอะไร
แม่เหรอ แม่อยากได้อะไรดีนะ
ชอบ
แม่ชอบ รถจักรยาน
จักรยานเหรอ ผมก็อยากได้เหมือนกันอยากได้จักรยานฟอร์เซต
อืม
ก็ไอ้นะ
แล้วก็ต้องไปขอพรใครคะ
ต้นไม้
อืม
เราก็ต้องปลูกต้นไม้แห่งความชีวิตก่อน ต้องปลูกก่อน
อ้าวแล้วใครก็มาขอพรต้นไม้อีกคะลูก
ปอเขาชอบโกหก แล้วก็ชอบนิสัยไม่ดีเขาก็โกหก
แล้วมาขอพรต้นไม้
ต้นไม้รู้ว่า ต้นไม้ครับวันนี้ปอช่วยคุณพ่อปลูกต้นไม้ครับปอจะมาขอจักรยานครับต้นไม้สักหนึ่งคันครับแล้วก็ต้นไม้ก็รู้ว่าปอพูดโกหก และเจ้าปอก็บอกว่าอะไรกันเนี่ย แล้วก็เจ้าปอก็ว่า ก้าวหินใจ ที่ต้นไม้เลยและต้นไม้ก็บาดเจ็บ เราก็ต้องช่วยเหลือต้นไม้นะ
แล้วปอได้จักรยานไปไหมคะ
ทันใดนั้นก็เสียงแมวร้องไห้ไปจากต้นไม้เพราะแมวปีนป่ายขึ้นไปในบนโน้น แต่เจ้าปอก็ไปช่วยปีนขึ้นไปช่วยปีนก็ลงมาข้างล่างและเจ้าปอก็บอกว่า นี่ถ้าปีนต้นไม้ไม่เป็นเหมือนปอแล้วก็อย่าปีนขึ้นไปอีกนะ ปอพูดจบสิ่งที่ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้น
สิ่งไม่คาดคิดก็เกิดขึ้นยังไงลูก
ก็ที่มีจักรยานขึ้นมาไง
โอ้ต้นไม้เขารู้ใช่ไหมว่าปอทำความดีแล้ว
ก็คือช่วยแมวเหมียวลงมาจากต้นไม้
ปอก็เลยได้จักรยานไหมคะคราวนี้
ได้
ได้ แล้วทำอะไรอยู่คะน่ะ หนูทำอะไรคะ
ผมแค่ขี้มูก
แค่อะไรนะ
แค่ขี้มูก
เดี๋ยวจมูกก็บานหรอก
ไม่ใช่หนูมีขี้มูก
โอเค นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า
โลกนี้การสอนให้รู้ว่าการทำดีจะได้พรที่สิ่งตอบ
สิ่งได้พรที่ดี ค่ะ จบยังคะ
จบแล้วตามแม่อีกว่ะ
แม่แยะ
ก็ต้องเล่าสองเรื่อง
นั่งให้เรียบร้อยได้ไหมล่ะ
แม่เล่าเรื่องแจ็คถั่วไหม
ฮะ แจ็คถั่ว
ใช่
แล้วไม่เป็น
แล้วหนู